สวัสดีครับทุกท่านทานข้าวทานน้ำกันหรือยังนะครับผมตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามประสาคนคนรักคนชอบพระนะฮะ วันไหนไม่ได้จับพระก็ ก็รู้จะรู้สึกแปลกๆนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ เอา หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอีกองค์หนึ่ง นะครับว่า เป็นของอาจารย์เหมือนเดิมนะครับองค์นี้นะ หลายคนนะครับจะมี ความสงสัยอยู่ในใจว่าเอ๊ะพระที่เรามีอยู่ทำไม ทำไมมันเหมือนที่เราเห็นเยอะจังไปที่ไหนเราก็เห็น หรือว่า ของเราเก๊หรือเปล่า หรือว่า มันเป็นพระที่ ที่ไม่ใช่หรือเปล่านะครับอันนี้คือเป็นข้อสงสัยของทุกคนนะยิ่งตัวเองมี มีพระอยู่แล้วก็ เผอิญไปเห็นของคนอื่นก็ยังเอ๊ะทำไมมันเหมือนของเราจัง เงี้ยนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ คาใจไว้ของเราแท้หรือเปล่าวะทำไมมันมีเยอะจังอะไรอย่างงี้นะ คือ เราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ เราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าเออพระนะครับของหลวงพ่อเงินเนี่ย มีมากนะครับมีเยอะนะครับอย่าไป อย่าไปเชื่อว่ามีน้อยนะครับคำว่าที่ บอกว่ามีน้อยเนี่ยเขาเพื่อจะ จำกัดนะจำกัดคือจำกัดให้มีน้อยลงเพื่อจะ ให้ขายได้ราคาแพงนะฮะจำกัดแล้วกำจัดอีกกำจัดคือกำจัดพระแท้ออกจาก จากวงการให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้เหลือน้อยนะเนี่ยฮะมันเป็นที่มาของคำว่าจำกัดกับกำจัดนะกำจัดออกไปแล้วเพื่อจำกัดให้มันมีน้อยอันนี้นะฮะ อย่างองค์นี้นะครับก็เป็นเป็นพิมพ์นิยมที่ ที่มีพิมพ์ทรง ไม่ใหญ่นะเนี่ยหนึ่งบาทเท่ากับข้อนิ้วก้อยเล็กกว่าข้อนิ้วก้อยอีกนะครับ เป็นพระที่มีความสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ทั้งพิมพ์ทรงจะดูอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยได้สัดส่วนนะครับด้านหลังก็ได้สัดส่วนนะฮะหัวเศียรบาทนะครับ ด้านข้าง ปากนะครับ ดูดูแล้วคือสมส่วนนะ การเล่นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ย ครับ บางที บางคนเขาก็ เน้นนะครับเน้นพิมพ์ทรงนะครับมันไม่เหมือนพิมพ์ขี้ตาที่เราเราชอบไปทางเนื้อหาของ องค์หลวงพ่อมากกว่านะครับ แต่พิมพ์ทรงของพิมพ์นิยมเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของพระที่ช่างเขามีฝีมือที่ทำขึ้นมานะครับ องค์นี้ก็เนื้อเหลืองอมเขียวนิดๆนะฮะ ก็มีสาแดงๆขึ้นมาเป็นจุดๆบ้างนะครับ องค์นี้ไม่ไม่คมชัดเท่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าสภาพผ่านการเวลามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะดูนะครับ ยังมีริ้วจีวร ขนาด ตื้นๆนะครับ ขนาดตื้นๆก็ยังทำให้เรามีธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติดู ถ่ายกลางคืนมันก็ยังว่านะครับ นะฮะ ดู ดูจีวรนะ ดูจีวรการแกะเส้นจีวรเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปก่อน ถ้าเป็นเครื่องมือสมัยปัจจุบันมันจะโค้งสวยเนาะ แต่เนี่ยมันจะมีโค้งเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นมุม นี่คือเราดูศิลปะการแกะนะ ศิลปะการแกะคือเขาใช้ ใช้เครื่องมือที่ไม่ทันสมัยก็ใช้ฝีมือตัวเองล้วนๆนะฮะ ก็แกะก็เซาะไปนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องตะเข็บ นะครับ ในในองค์ต่อไปที่เห็นได้ชัดนะ บางคนเข้าใจผิดว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมไม่มีตะเข็บนะฮะ คือเดี๋ยวจะต้องมาทำความเข้าใจ อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบางคนเขาได้ยินมาแบบนั้นจริงๆนะว่าหลวงพ่อเงินไม่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมไม่มีตะเข็บ ไม่เห็นตะเข็บมันมันเป็นเพราะเหตุอะไรนะครับ ความจริงมันมีหรือไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวอีกองค์หนึ่งผมจะเอามาให้ชมนะครับ ในในองค์เนี้ยผมจะให้ชมเพราะเห็นตะเข็บนะฮะแต่เป็นพิมพ์นิยม เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ เรื่องต่อไป อันนี้เรามาดูเนื้อหาดีกว่านะครับ พิมพ์ทรงอะไรก็น่าจะเห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับ ผมเล่นหลวงพ่อเงินผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาไล่ดูตำหนินะฮะเขาก็บอกพิมพ์นิยม B พิมพ์นิยม A ก็เรื่องของใคร นะครับ เรื่องของใครของมัน <laughs> นะฮะ ใครจะ A ก็ A ใครจะ B ก็ B ใครจะ ดูตำหนิก็ดูไป ส่วนผมจะดูธรรมชาติความเก่านะฮะ ดูธรรมชาติความเก่า ดูโลหะของ หลวงพ่อนะครับ องค์นี้นะครับ ไล่ตั้งแต่หน้าลงมานะครับ ตา นะครับ ด้านซ้ายมือเราท่านก็จะสูงนิดนึงนะฮะ ขวา ขวามือเราก็จะต่ำนิดนึง เหมือนหลวงพ่อท่านมองต่ำอ่ะ ความจริง เออ องค์นี้มีติดเม็ดลูกตามาข้างหนึ่งเลย นะฮะ ผมเคย เคยทำคลิปว่าหลวงพ่อเงินความจริงท่านต้องมีเม็ดตา นี่ องค์นี้มีนะครับ เพราะว่าที่เราเห็นใหญ่ๆนี่คือเปลือกตาเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เม็ดตานะครับ บางคนเข้าใจผิดว่าโอ้ยตาหลวงพ่อทำไมใหญ่จัง ไม่ใช่นะครับ คือเปลือกตาเม็ดตามันจะทำเล็กๆมาแต่ว่า เราเห็นได้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเจอ เพราะว่าหล่อไม่ติดนั่นเองนะครับ เนี่ยองค์เนี้ย เฮ้ย มีทั้งสองข้างหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมก็เออ จริงด้วยครับเนี่ย เห็นไหมฮะ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์ perfect มาก มีเม็ดตาสองลูกสองข้างเลยนะครับ นู่นด้วยหนึ่งลูก นี่หนึ่งลูกนะครับ สุดยอดเลยนะครับ องค์นี้ถือว่าหล่อได้ดีมากนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยเห็นนะ บางทีเห็นก็เห็นแค่ลูกเดียวนะครับ เนี่ยตรงนี้หูเหมือนตาจริงๆเลยนะฮะ เหมือนตาหลวงพ่อท่านมองต่ำลงมานะครับ ขนลุกเลยนะฮะ ขนลุกเลยจริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อย่าเวียนพึ่งเวียนหัวนะฮะ ผมจะส่องหามุมให้ให้ดูเหมือนหลวงพ่อมองมานะฮะ เห็นไหมครับ เหมือนตาไหมครับ ตาติดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นี่นี่สุดยอดเลยตาด้านซ้ายมือเรานะครับ เหมือนเหมือนหลวงพ่อมองต่ำลงมานะครับ เนี่ยปากท่านก็ มีเมตตาจมูกท่านนะครับ หูก็ติดชัดนะครับ หูก็ติดชัด นะครับ อ่อนช้อยนะ มีเม็ดเกินของการหล่อโลหะมาด้วยนะครับ เนี่ย ดูผิวพรรณไปด้วยนะครับ การดูพระ โบราณพระหล่อเนี่ย เราต้องดู ใจเย็นๆนะครับ ตามซอกลึกๆก็ยังมีพวกสาให้เห็น แต่องค์นี้ผมผมดีใจมากนะฮะ ดีใจนะฮะ บางบางองค์ผมเจอก็เจอองค์เดียวแต่ นี่ไม่ได้ส่องมานานแล้วนะครับ พระอาจารย์นะครับ <laughs> เนี่ย ดูมือนะครับ ยังมีพวกสาเนาะ สาแดงๆคราบสนิมนะครับ คราบสนิม นิ้วมือปลายนิ้วนี่แหลมเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย เราดูพระ การหล่อการแกะพิมพ์ต้องดูความคมชัดด้วยนะครับ ดูโลหะด้วยนะครับ ดูธรรมชาตินั่นแหละครับ ดูปลายจีวรตรงขาเนี่ยครับ ที่เขาบอกว่าตาพระอินทร์องค์นี้ไม่ใช่นะฮะ องค์นี้เรามาให้ดูการแกะพิมพ์ที่เขาแกะได้คมนะฮะ ได้คมมาก มีตาตุ่มนะฮะ ปลายเท้ากระดกขึ้นนะฮะ เหมือนหลวงพ่อนั่งขัดสมาธินะฮะ องค์นี้ หัว ถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนมีหัวแม่เท้าอยู่นะ ท่าน ท่านต้องขออภัยนะ มือผมไม่นิ่งนะครับ ผมก็พยายามเกร็งนิ้วมือมากแล้วจนจะตะคริวกินแล้ว <laughs> อยากให้เห็นชัดเจนนะครับ องค์นี้ เออ นะ ดูตามซอกไปด้วยนะครับ เนี่ย การแกะ การแกะเส้นจีวรนะครับ ถ้าใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะ เส้นมันจะคมผิวนะฮะ แต่นี่เราเห็นไหม เป็นร่อง เป็นร่อง เป็นร่องจีวร แต่เราดูตามร่องอ่ะ มันเหมือนการใช้อะไรแซะแซะหุ่นเทียน หุ่นขี้ผึ้งอ่ะ การขึ้นหุ่นเทียน หุ่นขี้ผึ้งเขาก็หา ของมีคมนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรคม ใช้มีดหรือใช้ไม้นะ ไม่ได้ดู <laughs> นะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมครับ มันมีความไม่ปราณีตนะฮะ นี่คือศิลปะนะครับ เวลาเราดูพระหล่อโบราณ เราต้องดู อย่างพวกเครื่องรางที่เขาแกะแกะกันเนี่ย เราก็ต้องดูรอยพวกนี้ฮะ รอยความไม่เรียบร้อยเนี่ยแหละครับ มันเป็น เป็นเสน่ห์และเป็นศิลปะของการแกะพระโบราณนะครับ แต่องค์นี้มีเม็ดตาทั้งสองเลย ว้าว ว้าวเลยนะครับ ต้องกดให้สามว้าวเลยนะฮะ องค์นี้ความคมเนื้อสวยนะครับ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะครับ บางคนเอ้ยนี่คือลูกตาหลวงพ่อ มันไม่ใช่นะ จะมาตาโปนอะไรขนาดนี้นะ คือเปลือกตาจมูกนะฮะ เนี่ยในเปลือกตาจะมีเม็ดตาเห็นไหมครับ องค์นี้มีสองข้าง โอ้ พระเจ้าจอร์จ นี่สวยมากนะครับ นะครับ ดู ดูเกล็ดโลหะด้วยนะครับ ดูเกล็ดโลหะ โอ้ยเมื่อยมือครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอพักมือแป๊บหนึ่ง <laughs> พยายามจะส่องให้เห็น อ่า นะฮะ มีความเหี่ยวความย่นนะครับ ความเหี่ยวความย่นในเนื้อนะครับ ความเหี่ยวความย่นในเนื้อ แขนนะครับ แขนก็จะเนี่ยได้สัดส่วนล่ำนะครับ มีสาแดงๆติดตรงจีวรนะครับ คือสาแดงๆนี่ก็คืออาจจะเป็นสนิมของโลหะพวกทองเหลืองนะครับ ส่องพระหลวงพ่อเงินถ้าท่านอยากจะให้สวยนะ ท่านต้องส่องกลางแจ้งที่มีแสงอ่อนๆ แล้วก็หรือว่าส่องใกล้ๆไฟนะครับ ท่านจะเห็นความสวยงามของหลวงพ่อนะ ถ้าแสงไม่ถึงนะ โลหะมันไม่ไม่เปล่งประกายนะครับ เราส่องมันจะไม่เจอความสวยงามนะครับ แนะนำนะครับว่าเวลาส่องหลวงพ่อเงินให้ไปส่องใกล้ๆไฟนะครับ เนี่ยอย่างผมทำคลิปนะผมพยายามจะเอาไฟมาจ่อๆเลย เพื่อจะได้ให้เห็นอะไรหลายๆอย่างในนี่นะครับ ไม่รู้อะไรบ้างนะฮะ แต่มีหลายอย่างนะครับ ลองดูเนื้อนะฮะ ดูความเก่า ดูศิลปะการแกะพิมพ์นะครับ อย่าลืมดูก้นเลยนะครับ เนี่ย องค์นี้ก็ตัดช่อได้ได้ดีเลยนะครับ เนี่ย มีรอยตะไบแต่งนิดๆนะครับ เนี่ย เป็นด่าง เป็นเงา เป็นวงๆ เห็นไหม ท่านดู ถ้าท่านสังเกตท่านจะเห็นนะครับว่าในโลหะเนี่ยเหมือนเหมือน มันเหมือนคนเป็นขี้เกลื่อนน่ะ มันจะมีด่างๆขาวๆอะไรเนี่ย เนี่ยนะฮะ คือมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อหลวงพ่อเงินเลยนะฮะ ส่วนมากจะพบนะครับ ถ้าเป็น เป็นผ้าผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ จะขึ้นเป็นด่างๆนะครับ เหมือนคนเป็นขี้เกลื่อนน่ะ ท่านลองสังเกตดีๆนะ เนี่ย มันคือ มันก็คือโลหะนะฮะ โลหะที่มัน มันทำปฏิกิริยากับกาลเวลานะครับ ดูตามซอกนะครับ วงนี้ก็ถูกตำราอีกอย่างหนึ่งคือบริเวณรอบข้างยุบตัวลงไปแล้วเหมือนมีนะเดือยมีช่อมีแท่งโผล่ขึ้นมานะครับ มันก็เป็นเหมือนการเขากด กดช่อชนวนลงให้มันฝังลึกเข้าไปนะครับ เพื่อจะต่อออกมาไว้หล่อโลหะนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยตะไบแต่งนะครับ ผิวนะฮะ วิบวับวิบวับนะครับ มีรอยแต่งด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านหน้าฐานนะครับผม ก็ถือว่า เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงาม ใน ระดับ หนึ่งนะครับ ก็ตามแนวทางของ ของเงาเซียนเองนะครับ แล้วก็เป็นพระของ อาจารย์ที่เคยสอนเงาเซียนมานะครับ ทำไมต้องใช้ชื่อเงาเซียนเออมีคนถาม เอาก็ไม่ได้เป็นเซียนนะมันไม่ได้เก่ง <laughs> มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ มันไม่ได้เก่งจนเป็นเซียนนะเป็นได้แค่เงาก็พอแล้วนะฮะก็เป็นได้แค่เงาผมก็ดีใจละนะครับไม่ต้องมีตัวตน นะฮะเป็นได้แค่เงา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยคำอวยพรนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีความ สมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขออำนาจของหลวงพ่อเงินดลบันดาลให้ทุกท่านสมหวัง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยเทอญนะครับสวัสดีครับ